ถ้าผู้หญิงอาหรับคนหนึ่ง เดินทางมาญี่ปุ่นเพื่อฉลองจบการศึกษา แต่สิ่งที่เธอได้พบ กลับไม่เหมือนที่ใครเคยเล่า ถนนที่เงียบเกินไป รอยยิ้มของผู้คนที่ดูเหมือนซ่อนบางอย่าง และเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในความมืด ทั้งหมดนี้กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวที่ต่างออกไปจากที่คุณเคยได้ยิน อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว เพราะตอนจบ จะทำให้คุณขนลุกจนลืมหายใจ ชี้มือไปทางขวากดติดตามและฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกัน เสียงลมหนาวพัดลอดเข้ามาทางหน้าต่างรถไฟ หญิงสาวชาวอาหรับชื่อซาร่านั่งนิ่ง จ้องมองออกไปยังเมืองโตเกียวที่สว่างไสวด้วยแสงไฟนับไม่ถ้วน นี่คือการเดินทางฉลองจบการศึกษาที่เธอรอคอย ญี่ปุ่น ประเทศที่เธอเคยได้ยินว่าเป็นดินแดนแห่งความสงบและวินัย แต่สิ่งที่เธอได้พบกลับทำให้หัวใจเต้นแรงด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ออก ในตรอกเล็กๆของชินจูกุ เธอเดินเพียงลำพัง เสียงรองเท้าของเธอกระทบกับพื้นถนนเปียกฝน ก้องสะท้อนราวกับมีใครอีกคนกำลังเดินตาม เธอหันกลับไป ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงป้ายไฟนีออนที่กระพริบติดๆดับๆ กับเสียงน้ำหยดจากท่อเก่าๆ ที่ชวนให้บรรยากาศน่าขนลุก หัวใจของซาร่าเริ่มสั่นไหว ภาพที่เธอเคยเห็นญี่ปุ่นผ่านสื่อคือความสะอาดและความปลอดภัย แต่ในความมืดของตรอกแคบๆนี้ มันช่างแตกต่างจากสิ่งที่เธอเคยได้ยินมาโดยสิ้นเชิง ทันใดนั้น เสียงประตูเหล็กเลื่อนดังครืดโดด ร้านเก่าๆข้างทางเปิดออกช้าๆ แสงส้มสลัวส่องออกมาเหมือนเชิญชวน ซาร่ามองเข้าไป ภายในเต็มไปด้วยเก้าอี้ไม้เก่า โต๊ะที่มีรอยขีดข่วนเหมือนถูกเล็บจิก และเงาของคนคนหนึ่งที่นั่งนิ่งอยู่ตรงมุม เธอรู้สึกถึงกลิ่นควันบุหรี่เก่าผสมกลิ่นชื้นของไม้ผุ เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอก ติ๊กตอก แต่กลับไม่มีเสียงหายใจของคนที่เธอเห็น ร่างนั้นยังคงนั่งนิ่ง ไม่ไหวติงแม้แต่น้อย เธอกระพริบตาเพียงชั่ววินาที แต่เมื่อมองกลับไป เก้าอี้ตัวนั้นว่างเปล่า ความหนาวเย็นแล่นไปทั่วร่าง ซาร่ากำหมัดแน่น เธอเริ่มรู้สึกว่าญี่ปุ่นแห่งนี้ อาจมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังความสวยงามที่คนภายนอกไม่เคยรับรู้ ซาร่าถอยหลังช้าๆ สายตายังจับจ้องไปที่เก้าอี้ว่างเปล่า เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหูตุบ ตุบ ตุบ เหมือนจะดังยิ่งกว่าฝนที่เริ่มโปรยลงมา เธอรีบหันหลังกลับ ก้าวเท้าออกจากตรอกแคบๆนั้น แต่ยิ่งเดินเสียงฝีเท้าก็เหมือนจะดังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่เสียงของเธออีกต่อไปแล้ว มีใคร เดินตามมาใช่ไหม เธอพึมพำเบาๆ คอแห้งผากจนแทบจะกลืนน้ำลายไม่ได้ แสงไฟนีออนบนตึกสูงด้านหน้ากระพริบถี่ราวกับสัญญาณเตือนบางอย่าง สะท้อนลงบนแอ่งน้ำเล็กๆที่พื้นถนน และในเงานั้น เธอกลับเห็นร่างสูงโปร่งกำลังยืนอยู่ด้านหลังเธอ ซาร่าหยุดหายใจ ร่างนั้นยืนนิ่ง ไม่มีใบหน้า เพียงเงาดำที่ค่อยๆเอียงศีรษะเหมือนกำลังมองเธออยู่ เสียงนาฬิกาจากร้านเก่าด้านหลัง ยังคงดังติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก แต่คราวนี้มันฟังดูชัดเจนเกินไป เหมือนดังอยู่ในสมองของเธอเอง เธอหันกลับไปเต็มแรง เตรียมจะวิ่งหนี แต่ถนนเบื้องหน้า กลับไม่มีผู้คนเลยแม้แต่คนเดียว ทั้งที่เมื่อครู่นี้ยังมีเสียงรถเสียงหัวเราะ และผู้คนเดินผ่าน เมืองโตเกียวที่ควรจะสว่างไสวกลับเงียบสนิท ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงเธอกับบางสิ่งที่ไม่ควรเห็น ซาร่าก้าวถอยหลัง เสียงส้นรองเท้าของเธอกระทบพื้นถนนเปียกดังสะท้อน แปะ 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 แต่เสียงที่ดังตามมากลับไม่ใช่เสียงเดียวกัน มันเหมือนมีใครอีกคนจงใจเลียนแบบจังหวะการก้าวของเธอ เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ ร่างกายสั่นสะท้าน ในดวงตาที่พร่ามัวด้วยหยดฝน เธอมองเห็นเงานั้นยืนอยู่ไม่ไกลนัก นิ่ง แต่มันเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้ทุกครั้งที่เธอกระพริบตา ซาร่าพยายามเรียกแท็กซี่ โบกมือแรงๆไปบนถนนที่เคยคึกคัก แต่ไม่มีรถสักคันแล่นผ่าน มีเพียงเสียงสายลมเย็นที่หวีดหวิวลอดผ่านซอย เหมือนเสียงครางของใครบางคน ทันใดนั้น ไฟนีออนข้างทางก็ดับพรึบ ทุกอย่างมืดสนิท เหลือเพียงแสงไฟเล็กๆ จากตู้กดน้ำอัตโนมัติ ที่ส่องสีฟ้าเย็นเยียบออกมา เธอก้าวเข้าไปใกล้ตู้กดน้ำ หวังจะพึ่งแสงนั้นเป็นทางนำ แต่เมื่อมองในกระจกสะท้อนของมัน เธอกลับไม่เห็นเงาของตัวเอง มีเพียงเงาดำสูงโปร่ง ยืนซ้อนอยู่ตรงจุดเดียวกับที่เธอยืน ซาร่าหอบหายใจแรง โลกทั้งใบเหมือนกำลังบีบอัดเข้าหากัน และเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหู ทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ใกล้เธอเลย ยินดีต้อนรับ เจ้าของร่างคนใหม่ ซาร่าชะงักแข็งทื่อ ร่างกายไม่ยอมขยับตามใจ เหมือนถูกใครบางคนควบคุมอยู่เบื้องหลัง ลมหายใจเธอถี่รัว ดวงตากวาดมองรอบตัว ทว่าเมืองโตเกียวที่เคยเต็มไปด้วยเสียงรถและฝูงชน กลับเงียบสงัดเหมือนเมืองร้าง ป้ายไฟร้านอาหารที่เคยมีเมนูโชว์ ตอนนี้กลับแสดงอักษรประหลาด เส้นสายคดเคี้ยวคล้ายอักษรอาหรับโบราณ แต่กลับบิดเบี้ยวจนอ่านไม่ออก ซาร่าตกใจยิ่งกว่าเดิม เพราะเธอมั่นใจว่าไม่มีทางพบอักษรบ้านเกิดในย่านนี้ เสียงกระซิบที่ดังในหูเมื่อครู่ยังไม่จางหาย มันกลับดังชัดขึ้น เหมือนมีหลายเสียงพูดพร้อมกัน เจ้ามาที่นี่เพื่อเรียนรู้ หรือเพื่อถูกกลืนหายไป หัวใจของซาร่ากระแทกแรง เธอวิ่งออกไปสุดแรง แต่ทุกตรอกที่เลี้ยวผ่านกลับวนกลับมาที่เดิม ตู้กดน้ำสีฟ้า กับเงาดำสูงโปร่งที่ยืนซ้อนอยู่ตรงนั้นเสมอ เธอเริ่มรับรู้แล้ว ว่านี่ไม่ใช่โตเกียวที่ผู้คนรู้จัก แต่เป็นอีกด้านหนึ่งของเมือง เมืองที่ไม่เคยถูกบันทึกในแผนที่ และเสียงสุดท้ายที่ดังขึ้น ไม่ได้มาจากข้างนอก แต่มันดังขึ้นจากในอกเธอเอง เจ้า ได้เลือกแล้ว ดวงตาของซาร่าเบิกกว้าง เสียงหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก โลกตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยว แสงไฟนีออนแตกกระจายเป็นเส้นสีประหลาด เหมือนถูกดูดเข้าสู่กระจกที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอพยายามร้องออกมา แต่เสียงกลับติดค้างอยู่ในลำคอ มีเพียงเสียงกระซิบซ้อนทับหลายชั้น ดังก้องเหมือนบทสวดที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เมื่อภาพทั้งหมดหยุดนิ่ง ซาร่าพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางถนนเดิม แต่โตเกียวรอบตัวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตึกสูงตระหง่านกลายเป็นเงาดำไร้หน้าต่าง ป้ายไฟที่เคยสดใสกลายเป็นแผ่นไม้ผุ อักษรอาหรับโบราณยังคงส่องแสงวาวบนผนัง เหมือนมีใครจงใจทิ้งร่องรอยไว้ให้เธอ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง ชัดเจน หนักแน่น ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ซาร่าหันกลับไปทันที และพบผู้หญิงในชุดกิโมโนสีดำสนิท ใบหน้าเธอขาวซีดไร้อารมณ์ ริมฝีปากเคลื่อนไหวช้าๆก่อนเปล่งเสียง ที่ทำให้ซาร่าขนลุกไปทั้งร่าง เจ้ามิใช่แขก แต่เจ้าคือผู้สืบทอด เธอยื่นมือขาวซีดออกมา และบนฝ่ามือมีสัญลักษณ์เดียวกับที่ซาร่าเคยเห็นในคัมภีร์เก่าแก่ของครอบครัวที่อาหรับ ซาร่าชะงักงัน ความจริงเริ่มกระจ่างทีละน้อย นี่ไม่ใช่แค่การเดินทางฉลองจบการศึกษา แต่มันคือการถูกเรียกกลับ ซาร่ายืนตัวแข็ง ดวงตาไหววูบด้วยความกลัวและความสับสน คำว่าผู้สืบทอดยังดังก้องในหัว เธออยากปฏิเสธแต่ลึกๆในใจ กลับรู้สึกถึงความจริงบางอย่าง หญิงในชุดกิโมโนก้าวเข้ามาใกล้ เสียงผ้าเสียดสีกับพื้นหินชื้นดังแผ่วเบา ราวกับเสียงกระดูกที่เสียดสีกัน เธอหยุดอยู่ตรงหน้า ชูฝ่ามือที่มีสัญลักษณ์ประหลาดให้ซาร่าดูชัดๆ สัญลักษณ์นั้น เหมือนกับรอยสักที่ซาร่าเคยเห็นบนแขนของยายเธอในวัยเด็ก รอยสักที่ไม่มีใครในครอบครัวพูดถึง และทุกครั้งที่ถามยายจะเงียบพร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ทันใดนั้น ซาร่ารู้สึกได้ถึงความร้อนวูบวาบที่ข้อมือข้างขวา เธอค่อยๆยกแขนขึ้น และสิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ บนผิวหนังของเธอ มีสัญลักษณ์เดียวกันปรากฏขึ้น เรืองแสงสีแดงสลัวเหมือนเปลวไฟกำลังเต้นรำ หญิงชุดกิโมโนโน้มตัวมากระซิบ เสียงเย็นเยียบแต่หนักแน่น เจ้าถูกเลือกตั้งแต่เกิดแล้วซาร่า และโตเกียวแห่งนี้ไม่ใช่เมืองที่เจ้ารู้จัก แต่คือประตูสู่พันธสัญญาที่ตระกูลของเจ้าทิ้งไว้ รอบตัวพลันสั่นสะเทือน พื้นถนนแตกร้าว เงามืดมากมายโผล่ขึ้นมาจากรอยแยก พวกมันแหงนหน้าขึ้นพร้อมดวงตาสีขาวเรืองแสง ทุกสายตาจ้องมายังเธอเพียงคนเดียว ซาร่าก้าวถอยหลัง แต่ฝ่ามือของเธอสั่นและเรืองแสงแรงขึ้น ราวกับบางสิ่งในตัวเธอกำลังถูกปลุกขึ้นมา ซาร่าหอบหายใจถี่ สายตาสับสนมองเงามืดที่คืบคลานรอบตัว แต่ยิ่งเธอหวาดกลัว สัญลักษณ์บนข้อมือก็ยิ่งเรืองแสงแรงขึ้น เงามืดเหล่านั้นเริ่มขยับ เสียงครางต่ำดังก้องเหมือนสัตว์ที่ถูกกักขังมานาน หญิงชุดกิโมโนยืนมองเงียบๆ แววตาไม่ใช่ความเกลียดชัง แต่เหมือนกำลังทดสอบ ทันใดนั้น เปลวแสงสีแดงจากข้อมือซาร่าก็ปะทุขึ้น แตกกระจายเป็นเส้นสายโบราณกลางอากาศ เส้นแสงนั้นเชื่อมโยงกับเงามืดที่รายล้อม ทำให้พวกมันหยุดชะงักราวกับถูกพันธนาการ ซาร่าตกใจจนแทบทรุด เธอไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป เพียงแค่ใจเธอร้องออกมาด้วยความกลัว แสงนั้นก็ปรากฏขึ้นเอง หญิงชุดกิโมโนก้าวเข้ามาใกล้ เสียงเอื้อนเอ่ยชัดเจนจนขนลุก เจ้าคือประตู ถ้าเจ้าไม่ควบคุมพลังนี้ โตเกียวทั้งเมือง จะกลายเป็นเงามืดตลอดกาล ดวงตาของซาร่าเบิกกว้าง ความจริงเหมือนกำลังถาโถมใส่ นี่ไม่ใช่การเดินทางเพื่อความสุข แต่มันคือชะตากรรมที่เธอไม่เคยขอ รอบตัวกลับสั่นสะเทือนอีกครั้ง เงามืดเริ่มส่งเสียงกรีดร้อง เหมือนพยายามจะฉีกพันธนาการที่เธอเพิ่งสร้างขึ้น และในวินาทีนั้น ซาร่าได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่ง ไม่ใช่ของหญิงกิโมโน แต่เป็นเสียงจากในหัวเธอเอง ยานี จงปลดปล่อยข้าออกมา ซาร่ากัดฟันแน่น เหงื่อเย็นไหลตามขมับแม้ฝนยังโปรยลงมาไม่ขาดสาย เสียงในหัวที่สั่งให้ปลดปล่อยก้องสะท้อนแรงขึ้นทุกวินาที เหมือนจะทะลุทะลวงเข้าไปในจิตวิญญาณของเธอ เธอส่ายหน้า พยายามบังคับใจตัวเอง ไม่ นี่ไม่ใช่ฉัน แต่ยิ่งปฏิเสธร่างกายกลับร้อนระอุ เส้นเลือดปูดขึ้นที่แขนเหมือนถูกเผาไหม้จากภายใน เงามืดรอบตัวเริ่มกรีดร้องหนักขึ้น พวกมันโถมเข้าหา ดวงตาสีขาวเรืองแสงเปิดกว้าง กรงเล็บยาวพุ่งตรงมายังเธอ ทันใดนั้น สัญลักษณ์บนข้อมือซาร่าแตกกระจาย กลายเป็นเส้นแสงสีแดงเข้มวิ่งไปทั่วร่าง พลังที่เธอพยายามกดไว้ ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงระเบิดตึ้มมอมอ ดังสะท้อนทั้งตรอก แสงแดงสว่างเจิดจ้าแผ่ซ่านออกไป เงามืดถูกฉีกกระจายเป็นชิ้น กรีดร้องด้วยเสียงที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เมื่อแสงค่อยๆจางลง ซาร่ายืนหอบหายใจ ดวงตาของเธอสะท้อนสีแดงเข้มไม่เหมือนเดิม ราวกับมีบางสิ่งโบราณ ได้เข้ามาสิงอยู่ในตัวเธอแล้ว หญิงชุดกิโมโนมองด้วยแววตาเย็นเฉียบ เธอก้มศีรษะเล็กน้อย แล้วเอ่ยเพียงประโยคเดียวที่ทำให้เลือดในกายซาร่าเย็นเฉียบ ในที่สุด ประตูได้ถูกเปิดแล้ว พื้นดินใต้ฝ่าเท้าซาร่าเริ่มสั่นสะเทือน เสียงแตกกรอบแกรบดังไปทั่วถนน ตึกสูงรอบด้านที่เคยตั้งตระหง่าน ค่อยๆบิดเบี้ยวราวกับถูกบีบอัดโดยมือที่มองไม่เห็น แสงนีออนที่หลงเหลืออยู่ แตกกระจายเป็นเศษไฟฟ้าในอากาศ ตกลงมาราวกับฝนดาวตกสีแดง ซาร่าก้าวถอยหลัง แต่ทุกย่างก้าวเหมือนถูกดึงลึกเข้าสู่เงามืด เธอเงยหน้ามองฟ้า และพบว่าท้องฟ้าโตเกียวหายไปแล้ว แทนที่ด้วยวงแหวนสีเลือดหมุนวนช้าๆเต็มไปด้วยสัญลักษณ์เดียวกับที่ส่องบนผิวเธอ หญิงชุดกิโมโนยังยืนนิ่ง สายตาจับจ้องซาร่าไม่วาง เสียงของเธอดังก้อง เหมือนมาจากทั้งรอบทิศและจากในอกซาร่าเอง เจ้าถูกเลือกให้เป็นผู้เชื่อมโลก ระหว่างเงามืดกับความจริง เงามืดนับร้อยนับพัน เริ่มโผล่ขึ้นมาจากรอยแตกบนพื้นถนน พวกมันคลานไปทั่วเหมือนน้ำทะเลที่กำลังจะท่วมทุกสิ่ง ดวงตาสีขาวนับไม่ถ้วน หันมามองซาร่าพร้อมกัน หัวใจของเธอเต้นแรง เลือดในกายเดือดพล่าน ร่างกายไม่อาจต้านพลังที่แทรกซึมเข้ามาอีกต่อไป เสียงในหัวดังชัดเจนขึ้น เจ้าคือข้า และข้าคือเจ้า ทันใดนั้น แสงแดงที่พันรอบตัวซาร่าแปรเปลี่ยน กลายเป็นปีกเงาขนาดใหญ่ที่กางออกกลางความมืด เสียงกรีดร้องของเงามืดรอบตัวเงียบลงทันที พวกมัน คุกเข่า โตเกียวที่เธอรู้จัก ได้หายไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว สายฝนยังคงโปรยปราย แต่หยดฝนที่กระทบตัวซาร่ากลับกลายเป็นประกายสีแดงเหมือนเลือดเจือแสงไฟ ปีกเงาที่กางออกข้างหลังเธอสั่นสะเทือนเหมือนสิ่งมีชีวิตจริง ทุกครั้งที่มันขยับ เงามืดนับพันรอบตัวก็โค้งศีรษะต่ำ ดุจดังกองทัพที่ยอมสยบต่อผู้เป็นเจ้านาย ซาร่าหอบหายใจแรง ความกลัวและความสับสนยังคงมีอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน เธอกลับรู้สึกถึงพลังอำนาจมหาศาล อำนาจที่สามารถกลืนกินทั้งเมืองได้ในพริบตาเดียว หญิงชุดกิโมโนยกพัดสีดำขึ้น ปัดเบาๆไปทางซาร่า เสียงก้องลึกดังขึ้นรอบตัว เจ้าคือราชินีแห่งประตู ผู้ที่เงามืดทั้งมวลรอคอยมานานนับศตวรรษ ซาร่าส่ายหน้า น้ำตาเอ่อคลอ ไม่ ฉันไม่ต้องการ ฉันแค่มาเที่ยว ฉันไม่ใช่คนที่พวกเจ้าเรียกหา แต่เงามืดทั้งหลายกลับคำรามต่ำพร้อมกัน เหมือนเสียงก้องของภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุ แรงสั่นสะเทือนกระแทกไปทั่วเมือง สะพานหอคอยและถนนค่อยๆแตกร้าว ราวกับโตเกียวกำลังถูกกลืนเข้าสู่โลกอีกใบ เสียงในหัวเธอกระซิบชัดเจน นุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยอำนาจที่ไม่อาจต้านทานได้ เจ้ามิได้ถูกเลือกโดยบังเอิญ เจ้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ หากเจ้าปฏิเสธ เมืองนี้จะสูญสลายไปพร้อมกับเจ้า ซาร่าหยุดนิ่ง สายตาสั่นไหวระหว่างเงามืดนับพันที่คุกเข่า กับภาพเมืองที่ค่อยๆพังทลาย เธอรู้แล้วว่า ไม่ว่าจะเลือกทางใดโลกนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ซาร่ากำหมัดแน่น น้ำตาไหลปนฝนที่รินไม่หยุด หัวใจเธอสั่นสะเทือนราวกับจะฉีกออกเป็นเสี่ยง เบื้องหน้า คือกองทัพเงามืดนับพัน เบื้องหลัง คือเมืองโตเกียวที่ค่อยๆแตกสลาย เสียงในหัวกระซิบซ้ำๆ ยอมรับสิ แล้วเจ้าจะเป็นนิรันดร์แต่ซาร่ากลับตะโกนออกมาสุดเสียง ไม่ ฉันไม่ใช่ของพวกเจ้า ทันใดนั้น แสงแดงที่พันร่างกายเธออยู่พลันสั่นสะท้าน ราวกับพลังนั้นเองก็กำลังต่อต้านเธอ ปีกเงาที่กางออกสั่นสะบัดรุนแรง จนพื้นถนนใต้เท้าแตกกระจายเป็นรอยแยกยาว หญิงชุดกิโมโนก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว แววตาเย็นเยียบ ถ้าเจ้าไม่ยอมรับ พลังนี้จะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆ และเงามืดก็จะได้อิสระอีกครั้ง ซาร่าหอบหายใจ แต่ทันใดนั้นเธอคิดถึงเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ แสงแดดยามเช้าที่เมืองบ้านเกิด และคำสอนของยายที่เคยกระซิบในวัยเด็ก อย่าลืมว่าเลือดของเราไม่ใช่เพื่อตกเป็นทาส แต่เพื่อปกป้องแสงสว่าง ในชั่วพริบตา สัญลักษณ์บนข้อมือซาร่าเปลี่ยนสี จากแดงเข้มกลายเป็นทองสว่างจ้า พลังอำนาจที่เคยดูดไฟนรก กลับแปรเปลี่ยนเป็นแสงอบอุ่นที่ไล่ความมืดถอยห่าง เงามืดรอบตัวเริ่มกรีดร้อง พวกมันถอยหนีราวกับถูกแสงเผาไหม้ ท้องฟ้าที่เป็นวงแหวนสีเลือดแตกกระจายออก เผยให้เห็นแสงเช้าสีส้มทองส่องลงมา ซาร่าเซถอย แต่ยังยืนหยัดด้วยกำลังที่เหลืออยู่ ปีกเงาที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งพันธนาการ ค่อยๆหลุดร่วงกลายเป็นเศษควันหายไปกับสายลม หญิงชุดกิโมโนจ้องเธอเขม็ง แววตาเปลี่ยนจากเย็นชาเป็นความโกรธเกรี้ยว เสียงดังก้องสั่นสะเทือนรอบตรอก เจ้า ทรยศต่อพันธสัญญา เสียงก้องนั้นสะเทือนจนตึกสูงรอบๆแตกกระจาย เศษกระจกปลิวว่อนกลางอากาศราวกับพายุมีดโกน หญิงชุดกิโมโนค่อยๆเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มเย็นหายไปแทนที่ด้วยใบหน้าบิดเบี้ยว ผิวหนังเธอแตกออกทีละชั้นเผยให้เห็นเกล็ดดำมันวาว เส้นผมยาวสีดำกลับเปลี่ยนเป็นควันหมอก สองตาเปล่งแสงแดงฉานราวกับไฟในนรก ซาร่าถอยหลังตึง ร่างตรงหน้าไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่โตกว่าคนหลายเท่า แผ่รังสีความมืดจนตรอกทั้งสายกลายเป็นทะเลหมอก เสียงของมันดังลึกและหนัก ถ้าเจ้าเลือกปฏิเสธ ข้าจะกลืนเจ้า และทำให้พลังนั้นกลับมาเป็นของข้า เงามืดที่เหลือรอบๆแต่งส่งเสียงคำราม พวกมันโถมเข้าหาซาร่าเหมือนคลื่นยักษ์ใหญ่ แต่แสงทองบนข้อมือเธอปะทุอีกครั้ง สร้างเป็นกำแพงเรืองแสงปกป้องร่างไว้ ซาร่ากัดฟัน เธอรู้แล้วว่าไม่มีทางหนีอีก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นพาเธอมาถึงจุดนี้ นี่ไม่ใช่การหนี แต่มันคือการต่อสู้ เธอก้าวไปข้างหน้า ทั้งที่หัวใจยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ปากตะโกนออกมาเสียงดังจนสะท้อน ฉันไม่ใช่ผู้สืบทอดของความมืด ฉันจะเป็นผู้จบมันต่างหาก ทันใดนั้น สัญลักษณ์บนแขนเธอขยายออกไปทั่วทั้งร่าง เปลี่ยนเป็นลวดลายทองเรืองแสงส่องไปทั่วตรอก หญิงกิโมโนที่ตอนนี้กลายเป็นอสูรเต็มตัวคำรามลั่น และพุ่งเข้าหาเธอด้วยความเร็วราวสายฟ้า การต่อสู้ที่ตัดสินทั้งเธอ และเมืองนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สายฝนยังคงโปรยปราย แต่หยดฝนที่กระทบตัวซาร่ากลับกลายเป็นประกายสีแดงเหมือนเลือดเจือแสงไฟ ปีกเงาที่กางออกข้างหลังเธอสั่นสะเทือนเหมือนสิ่งมีชีวิตจริง ทุกครั้งที่มันขยับ เงามืดนับพันรอบตัวก็โค้งศีรษะต่ำ ดุจดังกองทัพที่ยอมสยบต่อผู้เป็นเจ้านาย ซาร่าหอบหายใจแรง ความกลัวและความสับสนยังคงมีอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน เธอกลับรู้สึกถึงพลังอำนาจมหาศาล อำนาจที่สามารถกลืนกินทั้งเมืองได้ในพริบตาเดียว หญิงชุดกิโมโนยกพัดสีดำขึ้น ปัดเบาๆไปทางซาร่า เสียงก้องลึกดังขึ้นรอบตัว เจ้าคือราชินีแห่งประตู ผู้ที่เงามืดทั้งมวลรอคอยมานานนับศตวรรษ ซาร่าส่ายหน้า น้ำตาเอ่อคลอ ไม่ ฉันไม่ต้องการ ฉันแค่มาเที่ยว ฉันไม่ใช่คนที่พวกเจ้าเรียกหา แต่เงามืดทั้งหลายกลับคำรามต่ำพร้อมกัน เหมือนเสียงก้องของภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุ แรงสั่นสะเทือนกระแทกไปทั่วเมือง สะพานหอคอยและถนนค่อยๆแตกร้าว ราวกับโตเกียวกำลังถูกกลืนเข้าสู่โลกอีกใบ เสียงในหัวเธอกระซิบชัดเจน นุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยอำนาจที่ไม่อาจต้านทานได้ เจ้ามิได้ถูกเลือกโดยบังเอิญ เจ้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ หากเจ้าปฏิเสธ เมืองนี้จะสูญสลายไปพร้อมกับเจ้า ซาร่าหยุดนิ่ง สายตาสั่นไหวระหว่างเงามืดนับพันที่คุกเข่า กับภาพเมืองที่ค่อยๆพังทลาย เธอรู้แล้วว่า ไม่ว่าจะเลือกทางใดโลกนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป อสูรร่างยักษ์ย้ายพุ่งเข้ามา เล็บแหลมยาวกว่าดาบเฉือนอากาศจนเกิดเสียงหวีด ซาร่ายกแขนขึ้นป้องกัน แสงทองบนผิวเธอปะทุว่าง แรงปะทะรุนแรงจนพื้นถนน ระเบิดแตกเป็นหลุม เธอถูกผลักถอยไปหลายก้าว หัวใจเต้นถี่รัว ในหัวกลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบเก่าๆ ที่ไม่เคยหายไป ยอมให้ข้าควบคุม แล้วเจ้าจะชนะ ซาร่ากัดฟัน เธอรู้ว่าถ้ายอมรับเสียงนี้ พลังมืดจะกลืนกินเธอทั้งร่าง แต่ถ้าไม่ เธออาจไม่มีวันชนะอสูรตรงหน้า อสูรคำราม เงามืดนับร้อยพุ่งออกจากร่างมันปะทะเข้ากับกำแพงแสงทองของซาร่า เสียงแตกดังเปร ราวกับกระจกกำลังร้าว ซาร่าหลับตาแน่น ภาพเพื่อนครอบครัวและเสียงหัวเราะของยายผุดขึ้นมา เธอตะโกนก้องออกไป นี่คือพลังของฉัน ไม่ใช่ของความมืด ทันใดนั้น แสงทองทั่วร่างเธอแปรเปลี่ยน กลายเป็นเส้นลายเรขาคณิตโบราณ ปีกเงาที่เคยดำมืดกลับกลายเป็นปีกแห่งแสง ส่องประกายจนหมอกมืดรอบตัวสลายหาย อสูรแผดร้องเสียงกึกก้อง ดวงตาแดงฉานหรี่แคบลง ก่อนมันจะก้าวพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ซาร่าเหย่ยดมือออก พลังแสงทองรวมกันเป็นหอกยาว ร่างเล็กๆของเธอเผชิญหน้ากับอสูรที่ใหญ่กว่านับสิบเท่า และในวินาทีนั้น โลกทั้งใบหยุดนิ่ง เหลือเพียงแสงและเงาที่ปะทะกันอย่างดุเดือด หอกแสงในมือซาร่าพุ่งออกไป เสียงแตกสะท้อนดังลั่น แสงสว่างเจาะทะลุทะลวงเงามืดรอบอสูรจนกระจายหายไปเหมือนควัน อสูรคำรามก้อง เสียงดังจนตึกสูงรอบๆสั่นสะเทือน มันสะบัดเล็บพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ฟาดลงบนปีกแสงของซาร่าเต็มแรง แสงทองแตกเป็นประกายกระจาย แรงปะทะทำให้ซาร่าล้มลง หัวเข่ากระแทกพื้นจนเจ็บแปลบ เธอหอบหายใจถี่ ดวงตาสั่นไหวด้วยทั้งความเจ็บปวดและความลังเล เสียงกระซิบในหัวกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เจ้าจะไม่มีวันชนะด้วยแสงเพียงอย่างเดียว จงยอมรับความมืดเสียเถอะ ซาร่าหลับตาแน่น ภายในใจเหมือนมีสองเสียงต่อสู้กัน เสียงหนึ่งคือความหวาดกลัว อีกเสียงหนึ่งคือความหวังที่ยายเคยสอน เธอหันไปมองโตเกียวที่กำลังพังทลาย สะพานกำลังถล่มตึกสูงกำลังเอียง ผู้คนที่หลงเหลือเพียงเงาลางๆกำลังร้องไห้ขอความช่วยเหลือ ดวงตาของซาร่าเริ่มแข็งกร้าว เธอลุกขึ้นอีกครั้ง ปีกแสงที่แตกหักกลับซ่อมแซมตัวเอง แต่คราวนี้ ปีกอีกข้างหนึ่งกลับเป็นปีกเงามืดที่แผ่กว้าง ครึ่งหนึ่งคือแสง อีกครึ่งหนึ่งคือความมืด พลังทั้งสองไหลเวียนอยู่ในร่างเดียวกัน อสูรเบิกตากว้าง เสียงคำรามเปลี่ยนเป็นเสียงโกรธเกรี้ยวและหวาดกลัว ซาร่าก้าวไปข้างหน้า น้ำเสียงก้องสะท้อนออกมาพร้อมทั้งแสงและเงา ฉันไม่ใช่ทาสของความมืด และฉันก็ไม่ใช่แค่แสงสว่าง ฉันคือทั้งสองอย่าง ทันใดนั้น หอกแสงเปลี่ยนเป็นหอกสองคม คมหนึ่งส่องประกายทอง อีกคมหนึ่งแผ่พลังมืดดำ เธอกระโจนขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมจะปะทะครั้งสุดท้ายกับอสูรยักษ์ย้าย ซาร่ากระโจนขึ้นสูง ร่างเล็กพุ่งผ่านควันดำที่ยังหมุนวนกลางอากาศ หอกสองคมในมือเธอส่องประกายวาบ แสงทองและเงาดำบิดผสานกันเป็นเกลียวรุนแรง อสูรยักษ์ย้ายเงยหน้าขึ้น แผ่คำรามจนพื้นดินแตกร้าว มันกางกรงเล็บมหึมา หวังจะฉีกซาร่าออกเป็นชิ้นๆก่อนที่หอกจะถึงตัว ทว่าในวินาทีนั้น ท้องฟ้าทั้งเมืองกลับสว่างจ้า เหมือนสายฟ้านับพันเส้นผสานกันกลายเป็นลำแสงเดียว ซาร่าตะโกนสุดเสียง นี่คือการเลือกของฉัน หอกสองคมฟาดลงตรงกลางอกอสูร เสียงระเบิดดังสนั่นสะท้อนก้องทั่วเมือง คลื่นพลังผลักทุกสิ่งออกไปเป็นวงกว้าง ตึกสูงสั่นไหวกระจกแตกกระจาย เงามืดนับร้อยกรีดร้องก่อนสลายหายไปในพริบตา ร่างอสูรเซถอย แสงกับเงาที่ปะทะกันบะนอกมันขยายวงกว้าง ราวกับร่างมันกำลังถูกฉีกออกจากภายใน มันพยายามคำรามแต่เสียงกลับขาดหาย ก่อนร่างยักษ์ย้ายจะพังทลายเป็นเศษเงา ปลิวสลายไปกลางอากาศ ซาร่าตกลงมากับพื้น ปีกทั้งสองข้างหายไป หอกสองคมในมือสลายเป็นฝุ่นแสง เธอนอนหอบหายใจ ร่างกายเจ็บปวดราวกับจะฉีกขาด แต่ดวงตากลับยังเปล่งประกายแข็งแรง เมืองรอบๆเงียบสงัด หมอกดำที่ปกคลุมหายไปหมด ท้องฟ้าเหนือโตเกียวกลับคืนสู่ความใสบริสุทธิ์ แสงแดดส่องผ่านตึกสูงลงมาเป็นครั้งแรก ในรอบหลายชั่วโมง ซาร่ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว เธอพึมพำเบาๆ ยาย หนูทำได้แล้ว ซาร่าหลับตาแน่น เสียงกระซิบจากเงาดำยังคงก้องอยู่ในหัว แต่ครั้งนี้ เธอไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป เธอหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะลุกขึ้นยืนด้วยแรงที่เหลืออยู่ สายตาจ้องไปยังเงาที่กำลังบิดเบี้ยวตรงหน้า ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร ฉันเลือกแล้ว ฉันจะไม่เป็นทาสของความมืด และฉันก็จะไม่หันหลังให้แสงสว่าง เงาบนพื้นค่อยๆสั่นสะท้าน เสียงหัวเราะเบาๆแผ่วหายไป ราวกับถูกแรงบางอย่างบังคับให้สลายตัว จนเหลือเพียงภาพสะท้อนของเธอเองที่ยืนอยู่อย่างมั่นคง สายลมอุ่นๆพัดผ่าน เมฆมืดบนท้องฟ้าถูกแสงแดดผลักหายไปทีละน้อย เมืองโตเกียวกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ผู้คนที่เคยหายไปปรากฏตัวกลับมา เหมือนพวกเขาเพิ่งตื่นจากฝันร้าย ซาร่าเงยหน้ามองท้องฟ้า น้ำตาเอ่อคลออีกครั้งแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความโล่งใจ นี่อาจไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของฉัน เธอก้าวออกจากตรอกแคบๆ เดินเข้าสู่ถนนที่เต็มไปด้วยผู้คน เสียงหัวเราะและชีวิตที่กลับมาอีกครั้ง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าของเธอ เรื่องราวของการเดินทาง ความมืดและแสงสว่างในใจ ทั้งหมดได้หลอมรวมเป็นพลังใหม่ที่ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น